ท่านสาธุชนพุทบรริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม25 2 7ตามเดิมคราวที่แล้วได้พูดถึงปบเพินิวาสานุติยานความจริงปบเพินิวาสานุติยานนี้ต้องทำให้คล่องทําใ้้ชิน หากว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านอยากจะทราบว่าทำอย่างไรก็ขอโปรโดได้ทราบว่าที่พูดนี้พูดกับคนที่ก็ฝึกได้มาแล้วและวิธีการต่างๆครูบาอาจารย์เขาก็สอนมาแล้วก่อนที่จะพูดอะไรทั้งหมดก็ขอเตือนเรื่องการทรงกำลังเขาสมาธิทรงกำทรงเวลา เวลาสมาธิทรงให้ดีและมีสภาพแจ่มใสอย่าลืมว่าหนึ่งจงอย่ามีความห่วงใ่อะไรทั้งหมดขณะที่ทำสมาธิกําลังใจของเราต้องดีตลอดวันนั่นคือไม่ยกตนข่มท่านไม่สนใจไม่แสไปหาเรื่องในทิทยาจริยาของคนอื่น ใครเขาจะดีใครจะรเลวช่างเขาเราเห็นเขาเลวมากก็คือเราเลวมากเองถ้าเราเป็นคนดีในโลกนี้ไม่มีใครเลวเพราะทุกขันทุกคนอยู่ใต้อำนาจกฎของกรรมและก็ไม่ถือตัวเกินไปอารมณ์อย่างนี้เป็นสเกิดความดีในพระพุทธศาสนาที่พระพุธทธเจ้าทรงตััไว้ในธมบริการสูตร แล้วก็การเข้าถึงกับสกปอกความดีขึ้นหนึ่งไม่ทําลายสินที่ตนเองไม่ยุยงส่งเสริมใม่บุคคลอื่นทําลายสินไม่ยินดีแม่บุคคลอื่นทําลายสินแล้วสามารถระงับอยู่วันในทันทีทันใดที่ต้องการจิตทรงพรมีหัสี่ขอแถมนิดนึ่ง ใจยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มนันโลกตายถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อน,นั้นถ่าบรรดาท่านพุทธริสัตถ์ท่บรรดาเพื่อนบิณฑุสมณีนนทุกท่านทร <c oughs> งอารมณ์ได้อย่างนี้ขึ้นเชื่อว่าการเกิดในบายภูมิต่อไปไม่มีแน่ จะเป็นเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันนี้ไม่มีต่อไปอีกมีอย่างเดียวคือมุ่งหน้าปณิพานแล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องเกิดใหม่ก็มีการจํากัดเวลาถ้าความเข้มข้นของจิตมีอยู่เกิดเป็นมนุษย์ชาติเดียวไปเป็นหลันไปปณิพาน <c oughs> ถ้ามีความดีกําลังจิตอ่อนลงมาเป็นอย่างกลาง เกิดอีกสามชาติจากคนแล้วก็ไปนิพพานกำลังจิตย่อหย่อนไปมากหน่อยก็เกิดอีกจิตชาติปนิพพานแต่ว่าถ้าทรงกําลังใจได้อย่างที่ว่ามาแล้วพุกคนเนว้สาวกองค์สมเด็จพระบพิแก้วเพล่อทราบว่าถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาทุกผ พระสีอา่านมาตรัสฟังเทศจบเดียวอย่างน้อยเป็นประโสดาบันและศิีธาคามีฟังเทศอีกครั้งสองครั้งอย่างน้อยก็ไม่ช้านักได้เปรนอรหันร <c oughs> วงความว่าถ้าพระพุทธเจากก้าือพระสีอา่านเป็นปณิพันธ์แน่แต่ว่าทางที่ดีขอทุกคนตัดสินใจปณิพานชาตินี้ดีกว่า จะได้มีการรวบรัดขยันหมันเพียนปฏิบัติได้ความดีแล้วก็ในที่สุดเราจะไปได้ไม่ได้ไม่สาคัญตั้งใจจะไปถ้าตั้งใจไว้จริงๆมันก็ต้องไปกันแน่ไปชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้แน่เ <c oughs> หมือนกับคนอยากรวยมีความขยันหมันเพียนโดยกอบไม่ได้ใช้สติปัญญาพอควร ถ้ามีอารมณ์สีอย่างทรงตัวคือหนึ่งชันทะความพอใจในผลของการปฏิบัติสองวิริยะมีความเพียรต่อสู้อุปสรรคที่เข้ามาขัดขวางเราต้องเขวอุปสรรคเป็นของธรรมดาในการปฏิบัติงานทั้งหมด <c oughs> แล้วก็จิตตะาใจจดจอสอดใสคือไม่ทิ้งอารมณ์ ในด้นของความดีในข้อวัดปฏิบัติมีมังสาเจุ้ปัญญาไข้โคน <c oughs> ถ้ารมสี่อย่างนี้ทรงตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมดทุกอย่างไม่เหลือ <c oughs> จะเป็นชานนิยานต่างๆทั้งหมดก็ดีหมด นี่ต้องขออภัยยืโยมันก็จะไอขอึ้นมาเฉยนี่ความไม่แน่นอนของร่างกายเป็นอย่างนี้ <c oughs> จงอย่าคิดว่าร่างกายของเรามันดีเห็นความเร็วของร่างกายของผมไหมเ <c oughs> ลยเสียงสอนมันก็จะใช้ไม่ได้ความแก่เท่าเข้ามาครอบงำ ตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงเรื่องอาตีตังสิยานอาตีตังสิยานคือยาในอดีตยาในอดีตนี่ก็เหมือนกันทำยังไงมันก็ไม่อยากรู้แล้วทางที่ดีนะก็รับให้ถามตรงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วหรือว่าท่านผู้ใด ท่านบนใดมีเทวดาอง์ใดมีพระอริยเจ้าอง์ใดที่ท่านจะสงงครหบบอกให้ให้ถามจเจพาพราะองค์นั้นอย่าเปะปะเออวิวายถามใครก็ได้ถามใครก็ได้อันนี้ไม่ได้แน่นอนต้องถามจเจพาพะบุคคลและเวลาจะเข้าถามทำเจสะอาดวางเฉยเปน็นท่ากลางไม่คล้องไว้อารมณ์ใครทั้งหมด ใครดีใครชั่ววางทิ้งซะก,ก่อนทำใจเป็นกลางแล้วก็ถามท่านอย่างนี้จะดีจะสะดวกมากเพรว่าคนที่รู้อะไรทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคพ,พวกเรายังเป็นลูกอุปาทานอยู่ดีไมด่ดีความหลงไหลฝ่ายฝันอุปาทานมันจะกินเรา กรงความว่าเราใช้กําลังใจยอมรับนับถือพระพุธพะทธเจ้าก็ทำพระอริยสงฆ์ให้ขึ้นใจในการทรงรูปจับรูปพระพุทธรูปเป็นนิมิตอย่าทิ้งทำเป็นประจำทุกวันต่อไปเราไม่มีพุทธรูปเดินทางไปไหนจับภาพส่วนใดส่วนนั้นก็จำภาพนั้นไว้เท่านี้บรรดาแ่างพุทธบริษัท ุกอย่างจะเพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยการทั้งปวงที่เรา,าพูดกันถึงอตีตังสยานอาตีตังสยานคือยานในอดีตสำหรับยานในอดีตจะหมายความว่าสิ่งที่ร่วมมาแล้วสิ่งที่ร่วมมาแล้วเราต้องการพบเราต้องเอาออานาขตังสยานเข้าช่วยโดย ถ้าเราตั้งใจจะรู้ทําใจสบายคำว่าใจสบายตอนนี้พูดมาแล้วคือรักษาสะเก็ดรักษากระพี้รักษาเปลือกให้ได้ไวใจะเย็นสุขใช้ลมได้ทุกวันตลอดทุกวินาทีที่เราต้องการอยากจะรู้ตอนนี้เราก็ต้องการรู้วันนีสมมติว่าเราไปเจอวิหารร้างเมืองร้างสถานที่ว่างเปล่า แล้วก็อยากจะทราบว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้างมีใครที่มีความสำคัญเกิดในที่นี้บ้างสมัยรั้นรูปร่างหน้าตาของบ้านเมืองเป็นยังไงความสุขและความทุกข์ของบ้านเมืองเป็นยังไงถ้ายังไม่คล่องอันดับแรกจนึกถึงภาพพระพุทธรูปคือภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าเนี่ยจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินให้ทำเรื่อยๆไป ขอาว่าทานอภัยครับผมจะเล่าถึงวิธีการที่ผมทำมาในการก่อนในการก่อนผมใช้วิธีการอย่างนี้ผมจะเดินไปไหนผู้ยันนั่งที่ไหนผพื่อนนอนที่ไหนก็ตามถ้าว่างจะอารมณ์อื่นนิดผมจะจับภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> ให้เห็นอยู่ในอกตลอดเวลา ผมเดินไปบินาบาทเดินไปธุระไม่รู้ละผมใช้คขวาตลอดวันแล้วก็เป็นเรื่องตลอดวันจริงๆ <c oughs> ก่อนจะดูหนังสือ <c oughs> ผมต้องเห็นว่าภาพพระพุทธเจ้าก่อนทำจิตสบาย <c oughs> จะเดินไปไหนจะพูดใครจะเข้าโรงเรียนจะสอนทัเกเรียน <c oughs> ผมทำ <c oughs> ผมเห็นภาพพระพุทธเจ้าตลอดบางครั้ง เห็นทั้งในอกไม่เห็นทั้งองค์รมเดชสมทูตเจ้าคลุมตัวผมตั้งแต่ศีรษะลงมาคือนั่งครอบเลยอภาพอย่างนี้ถ้าคนอันเดีพายอย่างที่บอกจะเอามาจากไหนเป็นภาพปาทานก็ช่างเถอะเราทําจิตสะอาดนึกว่าเป็นอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆก็แล้วกันแล้วผลใหญ่จะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นคือต้องการรู้อะไรรู้ได้ทันทีสมมติว่าทรายอยากจะรู้จักสถานที่นี้ว่าสถานที่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้านเมืองสวยสดเพงามขนาดไหนมีใครเป็นคนสำคัญสมัยนั้นมีความสุขมีความทุกข์เป็นราการใดเป็นอาการใดเราก็ต้องการทราบภาพนั้นก็จะปรากฏกับเรา เมื่อภาพนั้นปรากฏกับเราเราก็เชื่อมั่นทันทีว่าภาพปรากฏครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านั่นของจริงตอนนี้เมื่อภาพปรากฏอย่างนั้นแล้วอย่าเพิ่งไว้ใจตัวเองว่าภาพที่เห็นนั้นจะจริงหรือไม่จริงจะเป็นภาพหลงตาหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็ใช้อารมณ์แบบนี้ถามว่าตัวของอะไรบ้างที่มีความสำคัญสักอย่างหนึ่งแม้จะไปโถแตกชามแตกแจะซุกอยู่ไหนฝังอยู่ไหนซึ่งไม่รึกนักพอจะคุยเกียดได้ในสถานที่นี้มีไหมถ้าภาพนั้นจะรากดขึ้นกับใจของเรา แล้วก็บอกสถานที่ว่าที่ตรงนี้มีอย่างนั้นเดินไปจุดนั้นทันทีขุดคุยดูของที่เราเห็นภาพมันมีจริงไหมถ้ามีจริงนั่น,นแสดงว่าภาพอตีตัสยายนของเราถูกต้องหมดเวลานี้เราใช้ประจุปนังสยยียานปัจจุบันว่าในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างมีความสมําคัญในไหนอันนี้ต้องทําให้คล่อง ต้องทำเรื่อยๆจะริมว่าเรายังไม่ใช่พระอาหารหันอาจจะผิดบ้างอยากถูกบ้างไม่ต้องกลัวแบบเราเรียนหนังสือกว่าจะเขียนหนังสือเป็นตัวขึ้นมาได้ล้วก็ผิดผิด,ผด,ผดถูกถูกเขียนเป็นตัวบ้างไม่เป็นตัวบ้างเขียนถูกบ้างเขียนผิดบ้างเมื่อทําบ่อยๆคล่องเรานึกจะเขียนอะไรก็เ,เป็นไปตามใจเรานนกอย่างคนนี้เขายิงปืนแม่นกวาไม่กัน ความจริงเขาไม่ได้แม่นไปจากท้องมารดา <c oughs> ออกมาก็ยิงปืนแม่นได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้นเขาต้องซักต้องซ้อมต้องใช้กระสุนก็มากมานับเป็นร้อยเป็นพันนัดความคล่องตัวยิงแม่นมันจับวาง,งย่งปรากฏขึ้นชั้นใดการฝึกชาสมาบัติก็เหมือนกันก็เหมือนกัน,นบที่พูด แล้วก็ผลสุดก็ต้องทําอย่างนี้นะครับทําเหมือนคนบ้าทำมาเรื่อยๆไปเราบ้าเข้าไปหาความดีเราบ้าดีแต่ทาลายบ้าชั่วทําลายกี่บ้าชั่วคือกิเลททำเรื่อยๆไปอย่างจิตจะเพลินเพลินอย่างประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาเขียนไว้ถ้าเราหยิบประวัติศาสตร์ก็มาอ่านอ่านไปตามเขาเขียนก่อน หลังจากนั้นก็วางหนังสือจิตย้อนเข้ามาทบทวนสภาพเดิมว่าตามประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้นั้นความจริงภาพจริงๆเป็นยังไงดูความสุขความทุกข์ของคนเหมือนก็ดูหนังภาพถอยหลัง้ไปทียงมีความสุขแค่ไหนก็ยังมีความทุกข์แค่ไหนทําให้ชินทําให้คล่องสำหรับความเป็นทิพย์ของจิตนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท องสมเด็จพระสุนสวัสดิ์ทรงพราส,สุนทรว่าต้องทําบ่อยๆความจริงทำให้คล่องทุกๆวันนั้นดีมันจะมีการเคล่องตัวนานาเข้าวความเบทิปปรากฏกับจิตเป็นประจำความเบนทิ์จะปรากฏเป็นกับจิตเป็นประจำแล้วก็แม่นยําก็คือต้องทรงกําลังความดีของจิตตามีิกล่ามาแล้วัดหนึ่งรักยาให้เสรักษาสะเก็ด นักษาเปลือกนักษากับพีนักษาแก่นความดีในพระศาสนาไว้อาการต่างๆที่ต้องสัมผัสกับเราบางทีไม่ต้องใช้กําลังสมาธิใดๆพอมีอารมณ์สบายพบอารมณ์สิ่งนั้นจะปรากฏทันทีถ้าภาพนั้นปรากฏให้เชื่อทันทีโดยที่เราไม่ไดกเคยก่อนว่าเป็นของจริงและก็สังเกตว่าจะเป็นความจริงและไม่กลนความจริง บางครั้งถ้่กำลังใจย,ยังต่ำยังเป็นท่าของนิวรณ์อยู่บ้างบางครั้งก็จะถูกอารมณ์หลอนเหมือนกันฉะนั้นจะต้องพยายามระงับนิวรณ์ไว้ทุกขณะจิตท,ที่เราต้องการนน่นก็หมายความถ้าเป็นพระนี่มีความจำเป็นอย่าให้นิวรณ์รบกวนเกินไป เมื่อทาได้อย่างนี้ยานในอดีตยาณรู้ในอดีตในที่สิ่งที่ดวงมาแล้วมันจะไม่พลาดมีความสนุกสนานมากใครเขาพูดอะไรก็ช่างเขาเถอะแล้วก็รับฟังพร้อมกับที่เรากําลังนั่งฟังเขาพูดแล้วก็ใช้จิตทบทวนไปท,ทันทีอย่างอดีตใกล้ปัจจุบันเขาบอกเมื่อวานนี้เมื่อกี้นี้คนมันว่าอย่างไงคนนั้นทนําไม่นีเราก็อย่าไปคัดค้านเขา ตั้งใจอย่างเดียวว่าถ้าหากว่าที่สิ่งที่พูดมันจริงแล้วไม่จริงเราต้องการทราบพ,พอต้องการทราบท่นนั้นทั้งท่านี้ปากเราคจรงจิตมันเขารู้ได้ภาพเหล่านั้นมันจะเกิดกับจิตทันทีและยัทราบวา่าเสบาจาที่เขาพูดเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังมันมีความจริงและไม่มีความจริงเพียงใด อันนี้เป็นประโยชน์ใหญ่มากบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนบิณฑสมันเองเอไการในอดีตรู้ได้ทั้งคนของคนของสัตว์และของวัตถกุก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เราไม่ติดในโลกทั้งนี้เพราะอะไรใครที่ไหนที่มีความสุขความทุกข์มีอันวอดาสนาบรารมีต่างคนต่างก็ตายหมด คนทั้งหลายเรานั่นก็จจายนยก็ไม่น้อยสมัยนั้นเขาก็ตายกันหมดทรัพย์สินน่างตาี่หา้ในความเหนื่อยยากแต่รบราข้าวฟันกันแย่งทรัพย์สินกันแย่งคนรักกันแย่งสถานที่กันแย่งความเป็นใหญ่กันในที่สุดต่างคนต่างตายหมดแ้วเราละ่ะจะนั่งเมาสถานที่นั่งเมาบุคคลนั่งเมาทรัพย์สินนั่งเมานาดวาสนา แล้วมันจะดีตรงไหนในที่สุดเราก็ตายเป็นปัจจัยเกิดความเบื่อหน่อยในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทว,วดาทุกผมถ้าอยากจะทราบประวัยความเป็นมาของคนเห็นหน้าปั๊บตินชื่อปั๊บต้องการรู้อดีตรู้ต้องการรู้ทันทีเพราะอาดีตของบคุคคลกนีีเสียอดีตคำว่าอาดีตคือเวลาที่ผ่านมาแล้ว แม้แต่หนึ่งวินาทีก็ถือว่าเป็นอดีตถอยหลังไปแต่ยาวจะสั้นหรือไม่สําคัญว่าคนนี้เขามีจริยาไปยังไงมีนิัซไปยังไงมีอารมใจไปยังไงต้องต้องการรู้อารมใจก็รู้ได้ความเป็นทิพย์ของจิตเราเรียกว่าเจโติริยานความจริงไม่มีอะไรเลยครับความเป็นทิพย์ของจิตอย่างเดียวเรารู้หมด ใช้อย่างไหนเรียกอย่างนั้นรู้จิตคนอื่นเรียกว่าเจโตุริยานต้อ,องการถอยหลังชาติของเราเองเป็นปุเพนิวาสานุติยานรเรื่องดาวนาดีของคนอื่นของสัตว์อื่นและของสถานที่อ,อตุตติทต่างสียานความจริงก็ทิพยานตัวเดียว,วส่วนที่มีความสาคัญ,ญจริงๆต้องฝึกฝนในทิพยานให้มากสําหรับคาภาวนา ผมก็เล่าประวัติของผมไอ้ผมก็ไม่ดีไม่ดีนะครับก็มีความรู้เป็ดๆนี่นะเอามาคุยกับพวกท่านแต่ความจริงเป็ดนี่ก็ดีเหมือนกันนะมันว่ายน้ําก็เป็นมันวิ่งก็ได้มันบินก็ได้มันเดินก็ได้มันร้องก็ได้ถึงแม้ว่าจะทําไม่ดีเท่าไก่ทําไม่ดีเท่าปลา แต่มันก็ยังทําได้บางอย่างพวกเราเนี่ยที่เราฝึกมโนยิทธิกันก็เป็นความรู้เป็ดๆในพระพุทธศาสนาที่เขาหาเขาคิดว่าวิเศษวิโส้วยความจริงมันไม่ใช่อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นในพุทธศาสนาจริงๆผมเองก็รู้สึกขอบคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่ท่านสงงครับผมสนับสน,นุนทุกอย่างจนท่านมีความเข้าใจในพระสัจนาตามสมควรอย่าลืมว่าอาตีตังสายญยก็ดีอุเพนิวาสาสัญยายก็ดีทิพกุยายก็ดียานใดๆก็าตามชนต่างชาติเขาก็เก่งอย่าก,กัาเลขาโนการเอกเขาก็ฐานโทษสิงคโปร์ <c oughs> ท่านพลเอกพลทอสุวรรณทัตเป็นคนฝึกให้ คนนี้เก่งมากใครเดินผ่านมากแกวันไหนแกดูหมดว่าคนนี้ในสภาวะความจริงเขาจิตใจเป็นยังไงการมานี่มีอะไรบ้างเบื้องหลังที่ตาไม่เห็นแกเช็คหมดแล้วแกก็ฝึกปัญญาฝึกฝึกรูกของแกทาได้ <c oughs> ถ้าบิดามันดาของแกที่สิงคโปร์แกก็ทําได้ มีคนเคยถามาว่าก่อนจะเกิดเป็นเป็นชาวสิงคโปร์เขาเคเกิดที่ไหน <c oughs> แกก้มหน้านิดตอบได้ทันทีเงินหน้าขึ้นมาแกบอกว่าก่อนที่จะไปเกิดที่นั่นเดิมทีแกเป็นลูกชาวนานของเมืองไทยเป็นคนไทยอย่างกับฝรั่งที่เดนเวอร์สารัฐอเมริกาความจริงทั้งชิคาโกเดนเวอร์ Denver, แคลิฟอร์เนียเขาเก่งทั้งหมด <c oughs> แต่มีคนหนึ่งที่ผมชอบล้อแกเป็นผู้หญิงตัวใหญ่คนนี้ถามอะไรปั๊บกลมหน้าปุ๊บเลยหน้าปั๊บถามตอบท,ทันทีเรื่องการรสชาติถอยหลัง,ถ,ง,ง,งถ้าจะถามว่าแกรู้ไหมกระทั่งชี่อขงตัวเองถ้าจะถามว่าแกโมหรือไม่ใช่ผมถามสิ่งที่ผมรู้ และใจก็ตอบตรงกับที่ผมรู้ถ้าน,นี้มันเป็นเรื่องจริงเราควรจะภูมิใจทวันดาเพื่อนบิสุทั้งมณีและญาติโยมทั้งหลาย <c oughs> เราเป็นพระไทยที่ประกาศตนว่าเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพวกเราก็พากันเยอะจริงในใจว่าประเทศไทยรักษาพุทธศาสนาได้ดีกว่าทุกประเทศ ความจริงพุทเศาสนามีครบตามประเทศก็อาจจะมีเหมือนเราอาจจะดีกว่าเราก็ได้เราไม่รู้ที่เราพูดว่าเรารักษาไว้ได้ดีกว่าทุกประเทศอาจจะมีประครับสภาพเป็นคางคกในกะลาครอบก็ได้ที่เราไม่มองหน้าคนอื่นเขาไม่ดูหน้าเขาว่าหน้าเขาก็หน้าเราใครมันจมใสกว่ากัน เวลานี้ชาวอเมริกันขาวชาวอเมริกันดำแล้วก็ชาวเยอรมันเจ๊กบพี่สือโปรเขาทำกันได้แล้วก็คล่องตัวแต่พวกเราที่เป็นพระพิสุทธิ์สำเนินเป็นพระนี่เป็นเรนมีความสำคัญมากจงอย่าคิดว่าของเรานี่ยากถ้าคิดว่ายากก็แย่ <c oughs> ทั้งนี้พออะอไรพราะว่า ญาติโยมพุทธบริษัททั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กผู้ใหญ่มีการคล่องตัวมากนักเรียนนักศึกษาเขาได้กันมากและคล่องตัวดีด้วยสภาพความเป็นที่โคจิตเขาไี่สภาพแจ่มใสและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งบรรดาพระเนรระวังกายระวังใจระวังวาจาไว้มากอย่าทำตนให้ลืมความเป็นพระ และอย่าทำตนในเรื่งความเป็นเนรเพราะอะไรเพราะว่าญาติโยมพุทธบริษัทมากท่าน <c oughs> ที่ทำได้ท่านชอบเช็คพระตั้งแต่โลกาณนร,รกถึงนิพพานแล้วปรากฏว่าไปไปพบพระช้างสีดอ,ขอเขาเมืองไทยในโลกาณนร,รกบาง ในเวจีมมในกบังคุ้มอื่นมีน้อยแล้วก็พระช้างเผือกที่อยู่สวรรค์บ้างพุมาโลกบังเลยลมบ้างถ้าถามว่าเป็นพระสมัยไหนเขาไม่ดูสมัยไกลสิเขาเล่นในสมัยใกล้ไกลสมัยรัตนโกสินทร์นี่ก็ชอบชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาพบกันมากมายบางท่านก็เกิดความสลดใจเพราะว่าความจริงท่านมีจริยาดีมากเรียบร้อยดีทุกอย่างสงบเสงี่มเรียบร้อยเรียกว่าหน้าเรื่มใสหน้าวาหน้าบูชาแต่ว่าพอตายไปแล้วลงอเวจีแล้วบ้างลงกันโลกันบ้าง เขาก็ใช้การทบทวนถามเรียกขมาถามได้จากขุมนรกท่านผู้นั้นก็เล่าตามความเป็นจริงทุกอย่างเอาเงินเข้าบ้านบางเอาของเข้าบ้านมาของที่จะบ้านเขาถวายมาบางท่านกระทำตัวหมดสภาพความเป็นพระเลย <c oughs> เป็นคราวาดที่หงมผ้าเหลืองมีลูกมีเมียได้ ก็ลงกว่าว่าท่านไม่ไหวเรื่องนี้บรรดาเพื่อนสุสมณรทั้งหลายต้อง,งระมัดระวังก็มีญาติโยมมาจากจากที่ไหนจังหวัดสุพรรณบุรีแถวสายใหญ่สมครูถามถ้วยงความต้องการของพระพระที่ท่า,านโกรยชาอันนี้เขาดูถอยหลังไปได้ยังไม่ตายเนี่ย ยังไม่ตายเขาใช้ปัจจุบันังสียานกับอีตัสิยฐานว่าปัจจุบันนี้ท่านระพติดีทวพฤติชั่วคนจะบูชาและไม่ครบูชาอตธิษยานถอยหลังไปนิดหนึ่งท่านทําอะไรไว้ที่การคนบูชาและไม่คนบูชาความจริงความรู้นี้ก็ดีเป็นเหตุให้มันดาญาตโยนทั้งหลายรู้จักว่ารพระองค์ไหนคนบูชาพระองค์ไหนไม่คนบูชา จะได้พยายามผ่อนปลนค่อยๆกันดันพวกทำลายพุทธศาสนาให้สลายตัวไปที่ท่านปลอมเข้ามาบวชในพุทธศาสนาไม่หวังดีในการปฏิบัติหวังอย่างเดียวคือทรัพย์สินในการเลี้ยงชีพอันนี้เป็นการทำลายความดีขอบวนดาแานพุทธบริษัทและพระพุทธศาสนา,แล,นาแล้วก็จะเรีมว่าชาวต่างชาติ เขามีความฉลาดมากเขามีการคล่อตัวมากปนดาพวกท่านทัางหลายที่นั่งอยูน่นี่ท่านเป็นพระเราไม่ได้แข่งกับเขาแต่ว่าในฐานะเราเป็นเจ้าของบ้านที่เราคุยกับเขาว่าเรามีพระุทธศาสนาเราต้องยามทำให้มีสภาพแจ่มใสความจริงเขาจะดีขนาดไหนเป็นเรื่องของเขา เราทำให้ดีที่สุดอารมณ์ติดในชีวิตคิดว่ามันไม่ตายเลิกคิดยอมรับนับถือสำเร็จพระสัมมาสัมพุทจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้สรงตัวพยายามส่งสินให้บริสุทธิ์จงอย่าคิดว่าอาบัตแสดงได้ถ้าสแสดงทีไรมันตกนรกทุกทีนะขึ้นชื่อว่าความชั่วมันชั่วแล้วมันดีไม่ได้ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราบวชเพื่อนิพพาน ตามบาลีวนิพานสาสะสกิริยายะเอตังกาสาวังเอตวาเพืแปลเป็นยจความว่าขา้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัตมาเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพานอย่างนี้จิตจะสดใสทุกวันสงกงส็เป็นสาวกของค์สมเด็จประสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับระยะนี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสิิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ับเบินวิสุทธิ์ิบรรดาสมันเนยญาติโยมทุกคนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี